ปูก้ามโค้งครับ ปูก้ามโค้ง สวัสดีครับ ผมชายเบลครับ มื้อนี้ออกมาย่างท่งครับ หาเก็บปู เนี่ยบรรยากาศดีครับ ฝนตก ก็เลยออกมาหาไต่อีปูนะครับ สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้องครับ ปู ปู นี่ครับปูครับ ปูปลาบ้านเฮาสมัยนี้ก็พอได้กินนะครับ แต่ว่าก็บ่หลายคือสมัยแต่ก่อน เพราะว่าเนื่องด้วยพวกสารเคมีมันหลายนะครับ ของอยู่ของกินพวกปูพวกปลานำไฮ่นำนาก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดนะครับผม นะครับ อยู่ในนี่ตัวหนึ่งนะครับ กำลังกัดเข่าเลยนี่ โอเค นะครับ ตอนนี้ปูอยู่ทางบ้านผมเขาก็ซื้อขายกันโลละประมาณ 40 บาท อีกตัวหนึ่งครับ ในน้ำ บ่ฮู้ว่าออกกล้องสิเห็นบ่นะ โอ้ ไวครับ ไปไวขนาดนะครับ นี่เป็นหอยโข่งนานะครับ นี่ก็หากินยากคือกันเด้ นี่ซุปใส่หน่อไม้ส้มนี่สุดยอดเลยนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับ โอเค อีกหนึ่งตัวครับ นี่หอยโข่งนาครับ โอ้ บรรยากาศ เสียงเขียดฮ้องนำท่งนำนาเลยครับ บรรยากาศดีได้ทีเดียวเลยครับ มื้อนี้หอยก็ได้หลายครับ เดี๋ยวสิเอาไปต้มซุปใส่หน่อไม้ส้ม หอยโข่งนานะครับ หน่วยบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ โอเค ก็ยังเห็นเรื่อยๆครับ ปู ก็เจอหนึ่งตัวนะครับ โอเค หนีบพร้อม